ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของปู่ขาวนะคะ เอฟ ซี เพิ่นเดินทางมาจาก จังหวัดอุดรนะคะอำเภอบ้านดุงนะคะ เพิ่นมาขอแนวทางของปู่ขาวนะคะ เพิ่นเคยโชคดีกับปู่ขาวเลขลาวพัฒนานะคะสำหรับมื้อนี้เพิ่นตั้งใจมาขอเลขลาวกับปู่จะมาขอจับปิงปองนะคะ ปู่ให้สามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ขอโชคขอลาภ
ครับเด้อ
กับปู่ขาวนะคะ
ให้ขอเลข เล่ามืออื่น คือว่า ได้โชคลาภจากปู่ให้ความเมตตา นี่ลูกหลานวันนี้มือคือมืออื่นมือวันศุกร์ ให้เป็นเลขเล่า ที่ขอจับ เทียเดียวให้เป็นล่างเป็นบนพร้อมด้วยปู่เอ้ยจังไดก็ได้คือจังหวัด สามสองแปดสามแปดสองอันเด้อจังไดก็ได้ ให้มีโชคมีลาภไปมาช่วยปู่สร้าง ปูกระเบื้องให้มันแล้ว นะครับสาธุ ศูนย์
จ้าเลขศูนย์
ศูนย์
แปด
แปด สอง
สอง เป็นศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองลูกปู่นะสาธุ ก็จึงได้เป็น เป็นตัวเลขที่ ร่ำรวยมืออื่นนะปู่เอ้ย ขอให้เป็นตัวจริงเป็นของแท้ทั้งล่างทั้งบนจังไดก็ได้ สาธุ
นะคะพอแล้วเดินทางมาจากจังหวัดอุดรนะคะ ให้เพิ่นโชคดีกันแนวทางของปู่นะคะ เป็นศูนย์แปดสองขอให้โชคดี ออกเลขลาวมื้ออื่น วันวันศุกร์นะพ่อเนาะ
วันศุกร์
วันที่สิบแปดเนาะวันศุกร์วันที่สิบแปด ที่จะถึงนี่นะคะ ไปประเทศลาวตอนเย็นๆนะคะ นะคะ เพิ่นทำบุญนำนะ
ให้นนทยาจงสุขภาพแข็งแรง
ค่ะสาธุค่ะนะคะ
อาน้ำมกน้ำมันน้ำกัน
เพิ่นก็มารวมทำบุญ เพื่อปูกระเบื้องให้ปู่อีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้หลังคาก็เสร็จแล้วนะคะนะคะถ้า
เร็ว
เอฟ ซี เห็นนะคะ พอแล้วครับมอเตอร์ไซค์มาแต่ว่าเพื่อนๆครับรถเก๋งมานะคะ มาที่หลังนะคะ นะคะ
แยกมาอีก
ค่ะ
มึงพวกอะไร
เพิ่นตั้งใจตั้งใจจะมาขอเล่ามันบ่พอ
ตั้งใจมาขอเล่า
งวดนั้นที่ที่โชคดีกับปู่ที่มาสาม
ปู เอา
อ่า
สามสองแปดบอกสามแปดสองนี่ละ
สามสามแปดสองที่มันออกข้างล่างสามสองข้างบนออกสองแปดมันบ่พอ
ก็ได้ครับได้น้ำปูทั้งล่างทั้งบนงวดนั้น
จ้า
อ่า กะโตมากกะ กับบ่ถือกับบ่เป็นหยัง
ค่ะ
ก็มีงวดต่อไปอยู่ดอกน้องปูหรืองวดมื้ออื่นนี่ล่ะเอาตอบแทนมื้ออื่นนี่ล่ะ
ค่ะนะคะ พอเรามาจากอุดรนะคะนะคะ
มันจะแยกเป็นสะพานอยู่ไหนยังไงก็ได้อาศัย
นะคะ ไกลบันไดเพิ่นก็อยากมานะคะ อยากมาเห็นบารมีปู่นะคะ อยากมาขอพรขอโชคขอลาภกับปู่อยากมาด้วยตัวเองแม่นบ่ค่ะพ่อ
แต่มาด้วยตัวเอง
ทุกครั้งเห็นตาตาเห็นตาหนูทายถ้ำเนาะ
นั่งใจ มันจะได้ตัวจริงของมันแยกเห็นตัวแท้ๆแล้วตัวเป็นๆแล้ว
นะคะ โตกับเสียงไปคนละอย่างแม่นบ่พ่อ
คือกันเหมือนคือกันน่ะเสียงก็ดี
นะคะ ปู่จะอยู่กลางป่านะคะ อยู่หลังโรงเรียนหนองแวงม่วง หรือหลังวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะนะคะพิกัดนะคะ นานี่จะยุ่งหลายเด้อค่ะ เอฟ ซี มาต้องพกกอย่อนะคะ นะคะขึ้นฟ้าขึ้นฝนนะคะจะทายมืดจักหน่อยนะคะ พอแล้วบ่ได้จุดธูปเสี่ยงทายนะคะปิงปองเลยคือเป็นศูนย์ แปดสองนะคะ เป็นแนวทางเล่านะคะ เพิ่นตั้งใจมาขอเล่ามันบ่ค่ะพ่อ
ครับตั้งใจมาขอเราน้ำปูบักคักแบบงวดเนี่ย
คันถือสิกลับมาอีกบ่
เจอในขั้นหืบ กาสิมาครับมา มืออื่น มืออื่นก็คือมันศีล เสี่ยวไป สีเปียวพุ่นน้ำกับมาใส่กันมันสิเข้ากันบ่แม่นแม่นเขาบ่เข้าก็คือซื้อพุ่นแน่ซื้อพี่แน่น้ำแน่นแหละครับ
ค่ะ จ้าจ้า
อ่าเป็นสองทางขายมันเข้าพี่ก็คือ มือวัน เสาร์หรือวันอาทิตย์เจอกัน
อ๋อสิกลับมาอีกแม่นบ่ค่ะ
ครับปันถือกับกลับมาอีก
อ๋อ
ใครไม่บ่ถือกับงวดต่อไปก็สิได้มาคือเก่าละ
ค่ะ
อืมมาคือเก่า บ่ถือก็ได้เพราะว่ารู้จักแล้วมาเห็นแล้วกันคือมาง่ายที่ดอกบัด
มาง่ายบ่
มาง่ายครับง่ายทางสะดวก
จากจากอุดรมานี่จักกิโล
โอ้ เอาร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบพุ่นละครับ
เพราะมันเพื่อนโทรหาหรือว่าเพิ่นมาบ่เจอเพิ่นเข้าทางบ่เข้าบ่ถูกนะคะสรุปแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ เพิ่นขอเล่านะคะพอ เอฟ ซี เพิ่นขอเล่าปู่ให้ศูนย์ แปดสองนะคะ แนวทางตำเล่าตอนเย็นๆงวดวันที่ สิบแปด กรกฎาคมสองห้าหกแปดนะคะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนนทิยา
เห็นโทรมาสองสายก็เลยโทรกลับค่ะอาจารย์มีแนวทางบ่ค่ะ
ผมว่าสิเอาแนวทางตามแดนให้สะก้อนกันเนาะเพราะว่าว่างหันนั่นผมให้เลขเงินเทือสุดท้ายไปมีเลขสองตัวเนาะ
ตั้งแดน
มันก็เพี้ยนเพี้ยนไปที่จริงมันก็ไปออกอยู่มันนั่งเลื่อนตำแหน่งก็คือ เออมันเลื่อนตำแหน่ง ขันคือเลขไทยเฮาก็เลื่อนตำแหน่งเนาะเพราะว่าเลขสามเลขห้าเลขสองก็มาเปิดอยู่แต่มันนั่งเลื่อนไปเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแบบ
เลื่อนตำแหน่งไอ
บัดนี้ ของ ของไทยครับผมนั่งสิบวัฒนาหายมือนี่จากของการเมืองผมจะเสียหายผมเสียหายของเราไปแต่ตอนของมืออื่นเด้อ
อ๋อแนวทางแล้วบ่ค่ะอาจารย์
มันบ่หลายโตดอก มันเข่าดีได้คุณนนทิยาเลขเล่านั่นผมเฮ็ดไว้มันเข่าเกือบทุกงวดมันมีงวดเมื่อกี้นี่แหละมันเพี้ยน งวดก้อนมันก็เข่าเก้าหนึ่ง งวดก้อนมันก็เข่านะของของของต่างแดนเขานะมันบ่หลายตัวนะ เพราะว่ามันเป็นของอัน ของมือวันที่สิบแปดเลยนะคุณนนทิยาวันศุกร์
ลาววันที่สิบแปด
ครับมาวันที่สิบแปด เอาเป็นเลขวิ่งก่อนเด้อ เลขวิ่งนี่เอาเป็นสองกับสามคุณนนทิยาบนล่างน้ำกันนั่นนะเลขวิ่งนะ สองกับสาม บนล่างอยู่ด้วยกัน แล้ววันนี้ พาที่จับผู้ให้มีสองจุดเด้อคุณนนทิยาเด้อ มี สองแปดตัวหนึ่ง
สองแปด
ครับสองแปด แล้วก็ สองสาม
สองสาม
ครับสองแปดสองสาม แล้วก็ สองเก้า
สองเก้า
สองแปดสองสามสองเก้า แล้วก็ เอาเป็น เดี๋ยวเด้อสองแปดสองสามสองเก้าเนาะ สองแปดมันครบสี่ตัวหรือยังคุณนนทิยาน่ะ
มันมีสามคู่ค่ะ
โอ้โหเนี่ย
สองแปดสองสามสองเก้า
โอ้สองแปดสองสามสองเก้าเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นเป็น เป็นแปดเก้าคุณนนทิยา
แปดเก้า
แปดเก้า แล้ววันนี้ก็เอาตัวกันไว้จากสองชุด
อ้าว <laughs> ว่าสิให้สองคู่คือเว่าไปเว่ามากคือหลายแต่จากสองเป็นหกแล้วบ่คะอาจารย์
มันว่าพิษตัวกันชุดหนึ่งตัวกันชุดหนึ่งแต่ว่าตัวนี้มันที่จริงผมเนี่ยไปสองชุดนี่แหละแต่ว่ามันชุดนั่นปัดปัดชุดกันนี่ก็เลยเอาไปไว้บนแนมชุดออก อันตัวกันเอาสองสามตัวเดียวตัวเดียว สองสามตัวเดียว
สอง <coughs> สองสามขึ้นลงไปแล้วค่ะอาจารย์
ฮะ
มันมีสองแปดสองสามสองเก้าแปดเก้าค่ะอาจารย์
เอา โอ้สองสามสองเก้าเก้าโอ้มันมันมันบอกท่านนี่มีสามเก้าผมผมบอกพี่เอาสามเก้าสามเก้าตัวกันสามเก้า เออแล้ววันนี้เลข
สามเก้า
ตัวเดียวเด้อเลขสามตัวกับตัวเดียว มีห้าแปดสองตัวเดียว
ห้าแปดสอง
ตัวนั่นกับวงกลมตัวสองแปดนั่นแหละคุณนันทิยา วงกลมตัวสองแปดนะเฉพาะเฉพาะเลขทางแดนนะคุณนันทิยาของมือวันที่ นี่ละที่สิบแปดวันศุกร์
เฉพาะเลขเล่าเลขเล่าของอาจารย์สุยงวดวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกแปดวิ่งสองกับสามบนล่าง
ครับ
จับคู่ให้สองแปดสองสามสองเก้า แปดเก้า สามเก้าเลขสามตัวจะมาชุดเดียวคือ
ครับ
ห้าแปดสอง
ครับครับ
เลขสองตัวเน้นที่สองแปดนนทิยาลงถูกว่าค่ะอาจารย์
ครับถูกครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆนะคะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินนะนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ชุยนะคะ เลขเล่านะคะ เลขเล่าวันที่สิบแปดวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ นะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะเพิ่นบอกว่ามันเข้าประจำเฮาก็มาลองเบิ่งว่ามันจะมาหรือบ่มานะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะนะคะ เน้นอยู่หางเดียวคือสองแปดนะคะ เลขสามตัวห้าสองห้าแปดสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์ฉุยเลขลาววันที่สิบแปดนะคะ